เอาละครับและในวันนี้ผมก็ได้ไปเจอเรื่องเกี่ยวกับ map Roblox อีกแล้วฮะนั่นก็คือเกมที่ได้มีการเอาอาชญากรตัวจริงที่อยู่บนโลกของเราเข้ามาอยู่ในเกม Roblox นั่นเองครับอย่างที่เรารู้กันว่าในโลกของเรา มันจะมีคดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่อนข้างมากและมีหลายๆเรื่องที่เรียกได้ว่าค่อนข้างเป็นที่พูดถึงกันมากๆแล้วก็กลายเป็นว่ามันก็ได้มีคนเอาพวกเขาเข้ามาอยู่ในเกมซะอย่างนั้นคำเตือนครับเนื้อหาในคลิปนี้จะมีการพูดถึงความรุนแรงที่ถึงชีวิตของเหยื่อรวมถึงการกระทำของตัวฆาตกรที่ได้ลงมือทำแต่ผมก็จะพยายามเล่าให้มันเบามากที่สุดขอให้เพื่อนๆฟังกันอย่างมีวิจารณญาณด้วยนะฮะเรามาเริ่มกันที่เกมแรกเลยครับนั่นก็คือ Granny นั่นเองครับเกมนี้ก็คือเกมที่เราจะถูกคุณยายคนหนึ่งจับตัวมาและขังเอาไว้ในบ้านและตัวของเรากับเพื่อนก็จะต้องไขปริศนาและหาทางหนีออกไปจากบ้านหลังนี้โดยตัวเราห้ามถูกคุณยายจับตัวโดยเด็ดขาดซึ่งใครจะไปคิดล่ะครับว่าเกมซ่อนแอบและไขปริศนาเอาชีวิตรอดแบบนี้มันจะมีความจริงที่น่าขนลุกซ่อนเอาไว้อยู่ซะอย่างนั้นใช่ครับเกมนี้มี story มาจากเรื่องจริง คือต้องบอกว่ามีเค้าโครงมาจากเรื่องจริงครับถึงแม้ว่าผู้พัฒนาจะไม่ได้ยืนยันเรื่องนี้แต่จากที่แฟนๆเชื่อมโยงกันคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงมากก็คือมาจากเรื่องจริงครับของคุณยายคนหนึ่งที่ชื่อว่าทามาราแซมโซโนวาหรือที่รู้จักกันในอีกชื่อว่า The Granny Ripper และบาบายากาครับซึ่งชื่อบาบายากามันก็เป็นชื่อของเรื่องในเทพปกรณัมสลาฟที่เป็นแม่มดแก่นั่นเองครับโดยคดีนี้ก็คือมันเริ่มต้นมาจากในปี 2000 ที่สามีกับอเล็กซี่แซมโซโนวาของเธอได้หายตัวไปเธอก็ได้ยื่นเรื่องไปถึงตำรวจแต่ก็ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยครับและหลังจากที่สามีของเธอได้หายตัวไปในวันที่ 6 กันยายนปี 2003 เธอได้คิวผู้เช่าห้องของเธอที่ชื่อว่าเซอร์เกย์โปตานินซึ่งมีอายุประมาณ 44 ปีสาเหตุก็มาจากการทะเลาะกันนี่แหละครับจากนั้นก็ทำการแยกชิ้นส่วนและเอาไปทิ้งในหลายจุดในเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กครับต่อมาในเดือนมีนาคมปี 2015 เธอก็ได้ย้ายไปเข้าพักอาศัยในอพาร์ตเมนต์ของวาเลนติน่า นิโคลาเยฟนา อูลาโนวาที่อายุ 79 ปีในระหว่างที่อพาร์ตเมนต์ของเธอเองกำลังซ่อมแซมอยู่แต่แล้วความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่ก็มีปัญหากันครับซึ่งมันก็ทำให้แซมโซโนวาเดินทางไปที่พุชกินและขอให้เภสัชขายยาฟินาเซแพมตามใบสั่งแพทย์ให้เธอซึ่งยานี้ก็คือยาใช้เพื่อลดความวิตกกังวลคลายกล้ามเนื้อและช่วยให้นอนหลับครับใช่ครับเธอได้เอายานี้ใส่ในสลัดของโปรดของอูลาโนวาซึ่งยานี้มีผลข้างเคียงก็คือทำให้ง่วงและทรงตัวไม่ได้และในวันที่ 23 เดือนกรกฎาคม ปี 2015 แซมโซโนวาก็พบร่างของอูลาโนวาที่นอนอยู่ในครัวจากนั้นก็ใช้มีดและเลื่อยในการแยกส่วนพร้อมห่อชิ้นส่วนไว้ในถุงพลาสติกหลายใบและนำออกจากอพาร์ตเมนต์หลายเที่ยวเพื่อทิ้งในหลายจุดทำให้ในวันที่ 26 กรกฎาคมปีเดียวกันนั้นได้พบชิ้นส่วนร่างของอูลาโนวาถูกพบใกล้กับบ่อน้ำที่บ้านเลขที่ 10 ในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กพอพบแล้วก็เริ่มทำการสืบสวนทันทีและในวันที่ 27 เดือนกรกฎาคมก็ได้จับกุมแซมโซโนวาได้หลังจากที่เจ้าหน้าที่มาเคาะที่ห้องของอูลาโนวาและพบร่องรอยเลือดคราบและม่านห้องน้ำที่ใช้ห่อชิ้นส่วนถูกฉีกออกเมื่อเธอเปิดประตูให้ตำรวจมันก็ทำให้เธอถูกจับกุมในทันทีฮะและเมื่อทำการพิจารณาคดีก็พบว่า แซมโซโนวาเป็นอันตรายต่อสังคมและต่อตัวเธอเอง และถูกส่งตัวเข้ารักษาในโรงพยาบาลจิตเวชในเมืองคาซาน นอกจากนี้ยังมีการสอบสวนเธอ และพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมอย่างน้อย 14 ราย แต่ในบางแหล่งก็ว่า 19 รายเลยฮะ โดยพบไดอารี่ที่มีการพูดถึงเหยื่อเพิ่มเติมว่าฉันคิวโวดยาหั่นชิ้นในห้องน้ำใส่ถุงพลาสติกแล้วทิ้ง ซึ่งเรื่องนี้มันถูกบันทึกจากกล้องวงจรปิดที่เห็นเธอได้ทำการเคลื่อนย้ายของไปมา ถ้าเราดูจากในคลิปนี้จะเห็นว่ามันมีความคล้ายกันกับในเกมนี้เลยฮะ ก็เลยได้ว่าน่าขนลุกมากจริงๆฮะ และก่อนจะไปดูฆาตกรตัวถัดไปผมขอฝากสปอนเซอร์ไว้ด้วยครับ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือและเกมออนไลน์ที่ไว้ใจได้ ตอนนี้เขามีโปรเติม Robux ลดสูงสุดถึง 10% เลยนะ ถูกกว่าเติมเองกว่า 600 บาทเลยครับ การันตีให้เลยว่านี่คือโรแท้ 100% ปลอดภัยแน่นอน ไม่มีโดนแบนไม่มีโรพิษ แถมเขายังมีโค้ดไอเทมพิเศษ ไอเทมเด็ดๆจำหน่ายด้วยนะ ของดีของ limited หาที่อื่นไม่ได้ง่ายๆแล้วล่ะครับ ไปจัดกันได้เลย และนอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกเพียบ ทั้ง ROV Free Fire PUBG และอีกหลายๆเกมเลยครับ บริการไวใส่ใจลูกค้า ทักเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมใช้โค้ดด้วยนะ ได้ส่วนลด 3% ลดสูงสุด 50 บาทเลยครับ ต่อไปจะเป็นเกมที่ชื่อว่า Serial Killer ซึ่งมันจะเป็นเกมที่ทำการรวมฆาตกรเอาไว้เยอะมากๆเลยฮะ โดยในเกมนี้มันกลับมีสถานที่เกิดเหตุจริงๆ กับตัวของฆาตกรในแต่ละคดีมารวมกันอยู่ในที่นี้ครับ ก็จะมีทั้งหมด 6 คน ในเกมก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับ มันเหมือนแค่เราเข้ามาแล้วเอาปืนไปยิงๆ แต่ถ้าเราโดนคิวเราก็จะเกิดมาใหม่ แต่ถ้าเราคิวได้ฆาตกรก็จะเกิดมาใหม่อีกครับ โดยคนแรกนั้นก็คือริชาร์ด ลามิเลส ซึ่งลามิเลสก็ถือเป็นหนึ่งในฆาตกรต่อเนื่องที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของสหรัฐในช่วงปี 80 ครับ และสร้างความหวาดกลัวในลอสแองเจลิสอย่างรุนแรง เขาใช้อาวุธหลากหลาย และบุกรุกบ้านกลางดึกแบบสุ่ม มีเป้าหมายทั้งชาย หญิง เด็ก ผู้สูงอายุ ช่วงเวลาก่อเหตุคือช่วงเมษายน ปี 1984 จนถึงสิงหาคม ปี 1985 ที่รัฐแคลิฟอร์เนียครับ และพฤติกรรมการก่อเหตุ มันก็ส่งผลให้มีการศึกษาในด้านจิตวิทยาอาชญากรรม ว่าเขาไม่ใช่เพียงผู้ก่อเหตุซ้ำ แต่เพราะชีวิตในวัยเด็กมีการใช้สารเสพติด และจะมีพ่อที่ชอบทำร้ายร่างกายอีก และมีการเรียนรู้พฤติกรรมรุนแรงนั่นเองครับ ซึ่งในเกมก็จะมีการใช้สถานที่ของโรงแรมเซซิล เพราะที่นี่คือที่ที่ริชาร์ด ลามิเลสเคยพักอาศัยในช่วงที่เขาก่อเหตุฆาตกรรมต่อเนื่อง โดยระบุว่าพักที่ชั้นบนของโรงแรมนี้เป็นเวลาหลายสัปดาห์ ขณะที่ก่อเหตุต่างๆครับ ฆาตกรคนที่ 2 ในเกมนี้ก็คือเท็ดบันดี้ โดยเขาจะเป็นหนึ่งในฆาตกรต่อเนื่องที่มีชื่อเสียงที่สุดของสหรัฐ โดยสารภาพฆาตกรรมทั้งหมด 36 ราย แต่ตัวเลขจริงอาจจะสูงกว่านั้นอีกครับ เนื่องจากเขามีลักษณะบุคลิกที่หลอกลวงคนอื่นได้ดีมากๆ และจะเลือกเหยื่อเป็นหญิงสาวในช่วงวัยหนุ่มสาว โดยใช้วิธีการที่เป็นแผน อย่างการเลียนแบบเป็นผู้ช่วย หรือคนมีอำนาจ ล่อให้เหยื่อไว้ใจ และทำร้ายก่อนที่จะทำการคิวครับ การก่อเหตุของเขาครอบคลุมหลายรัฐ และกินเวลาหลายปี ตั้งแต่ปี 1974 จนถึงปี 1978 ก่อนที่เขาจะถูกจับหลังจากหลบหนีมาหลายครั้ง และถูกพิจารณาคดี และลงโทษประหารชีวิตในปี 1989 ครับ ผลกระทบของคดีของเขาไม่ได้อยู่แค่ในตัวของเขาเอง แต่ยังส่งผลต่อวิธีการสืบสวนฆาตกรต่อเนื่อง การใช้โปรไฟล์อาชญากร และทำให้คนทั่วไปได้ตระหนักถึงภัยของฆาตกรที่ดูเหมือนปกติมากขึ้นครับ จากในเกมนี้เราจะเห็นว่าเขาออกมาจากรถคันนั้น ซึ่งมันคือรถเต่า Volkswagen Beetle รุ่นประมาณปี 1968 ซึ่งใช้เป็นพาหนะหลักในช่วงก่อเหตุฆาตกรรมต่อเนื่องของเขานั่นเองครับ ต่อไปจะเป็นคนที่ 3 ครับ เดวิด เบอร์โควิช โดยเขาจะเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ก่อเหตุยิงในเมืองนิวยอร์กช่วงปี 1976 จนถึงปี 1977 และมีเหยื่อเสียชีวิตอย่างน้อย 6 ราย และได้รับบาดเจ็บอีกหลายราย พร้อมทิ้งจดหมายท้าทายตำรวจและสื่อ แถมใช้ชื่อว่า Son of Sam อีกด้วย ซึ่งความคิดของเขานั้นเต็มไปด้วยความโกรธ ความรู้สึกที่ถูกปฏิเสธ และปัญหาทางจิตใจในวัยเด็ก การจับกุมของเขา คือการสิ้นสุดช่วงเวลาที่ทำให้เมืองนิวยอร์กตกอยู่ในความหวาดกลัว ผลของคดีของเขา มันทำให้มีกฎหมาย Son of Sam Laws เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้กระทำอาชญากรรม รับผลประโยชน์จากการกระทำของตนเอง อย่างการขายลิขสิทธิ์ภาพ หรือเรื่องราวนั่นเองฮะ ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในคุกยาวนานแล้ว แต่เรื่องราวของเขายังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางครับ ซึ่งในเกมเราจะเห็นว่าเขาเหมือนเกี่ยวข้องกับลัทธิอะไรบางอย่าง แถมยังมีหมาที่นอนอยู่รอบๆนั้นอีกด้วย มันก็มาจากที่ตัวของเดวิดเบอร์โควิชเคยอ้างว่าในช่วงปี 1975 เขาได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เขาเรียกว่าลัทธิซาตาน ซึ่งรวมถึงการอ่านหนังสือด้านเวทมนต์ ดื่มยาเสพติด และใช้หนังสือไสยศาสตร์ด้วยครับ ส่วนหมานั้นก็คือ ได้มีรายงานว่าเดวิดเบอร์โควิชเคยยิงสุนัขของเพื่อนบ้าน แต่โชคดีที่สุนัขตัวนั้นรอดชีวิตมาได้ครับ ต่อไปจะเป็นคนที่ 4 นั่นก็คือแจ็คเดอะริปเปอร์ครับ ซึ่งแจ็คเดอะริปเปอร์คือฆาตกรต่อเนื่องที่เต็มไปด้วยปริศนา ไม่มีใครที่รู้แรงจูงใจของเขา ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะทำตอนไหน และไม่รู้ด้วยครับว่าเขาคือใคร จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีใครที่จับตัวของเขาได้เลย ซึ่งการก่อเหตุมีลักษณะที่โหดร้าย เหยื่อส่วนใหญ่จะเป็นหญิงขายบริการ และเสียชีวิตอย่างโหดร้ายมากๆ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในลอนดอน ช่วงกลางถึงปลายปี 1888 ครับ และในเกมนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นเมืองที่เขาก่อเหตุนั่นเอง สมัยลอนดอนในยุค 1800 เลยครับ ต่อไปจะเป็นคนที่ 5 นั่นก็คือจาฟรีย์ ดาเมอร์ ซึ่งเขาก็เป็นฆาตกรต่อเนื่องที่มีชื่อเสียงอย่างมาก ตัวของเขามีการนำเนื้อเรื่องไปทำสารคดีด้วยนะ โดยเขาก็คือฆาตกรต่อเนื่องที่ได้สังหารผู้ชายและเด็กชายอย่างน้อย 17 คน ในช่วงปี 1978 จนถึง 1991 และมีพฤติกรรมรุนแรงมากๆ เรียกได้ว่าใครได้ยินก็รับไม่ได้แบบสุดๆไปเลยครับ ซึ่งเขาถูกจับกุมในวันที่ 22 กรกฎาคม ปี 1991 หลังจากเหยื่อคนหนึ่งหลบหนีและแจ้งตำรวจ ซึ่งนำไปสู่การค้นพบซากศพ และความสะพรึงในอพาร์ตเมนต์ของเขา และถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม 15 กระทง ในรัฐวิสคอนซิน ต่อมามีการเพิ่มอีกหนึ่งคดีจากรัฐโอไฮโอ ซึ่งเป็นเหยื่อรายแรกครับทำให้รวมเป็น 16 กระทง ที่สังหารคนตายโดยเจตนา และเขาก็ถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิต แต่ก็เสียชีวิตในคุกเพราะถูกนักโทษใช้เหล็กทุบตีจนเสียชีวิตครับ ส่วนในเกมนี้ก็จะเป็นแบบจำลองห้องของเจฟฟี่ที่เขาใช้ในการเกิดนั่นเองฮะ และเรามาถึงคนสุดท้ายของเกมนี้ครับ นั่นก็คือจอห์นเวน ซึ่งเขาจะเป็นฆาตกรต่อเนื่อง ที่ kill และทรมานผู้ชายและเด็กชาย อย่างน้อย 33 ราย และฝังไว้ใต้บ้านของเขาเอง ระหว่างปี 1972 ถึง 1978 ในแถบชานเมืองชิคาโก มีฉายาว่า Killer Clown หรือ Clown Serial Killer เนื่องจากเขาเคยแต่งตัวเป็นตัวตลกที่ชื่อ Pogo the Clown ในงานเด็กและงานสังคม ก่อนที่เขาจะถูกจับกุมในวันที่ 21 ธันวาคม ปี 1978 หลังตำรวจพบเบาะแสที่บ้านของเขา และขุดพบร่างจำนวนมากใต้พื้นบ้าน และถูกตัดสินให้ประหารชีวิตนั่นเองครับ ส่วนในเกมก็จะมีการใช้สถานที่เป็นโรงพยาบาล ก็เพราะว่าเขาเคยเข้าไปแสดงในโรงพยาบาลบ่อย ในฐานะตัวตลกอาสา เพื่อสร้างภาพลักษณ์คนดีในสังคมนั่นเองครับ แล้วเรามาถึงเกมสุดท้ายกันครับ ที่ชื่อว่า The Texas Chainsaw Massacre ซึ่งจริงๆ แล้วมันก็มาจากภาพยนตร์ที่ใช้ชื่อเดียวกันเลยฮะ จะเกี่ยวกับฆาตกรใส่หน้ากากหนังคน ถือเลื่อยยนต์ที่เรารู้จักกันในชื่อ Leatherface ครับ แต่จริงๆ แล้วหนังเรื่องนี้เองก็ได้แรงบันดาลใจมาจากฆาตกรที่ชื่อว่าเอ็ด กีน ซึ่งเขาก็เป็นฆาตกรที่กลายเป็นตำนาน ของวงการหนังสยองขวัญเพราะของที่ตำรวจพบในบ้านของเขานั่นเองฮะ ซึ่งความสัมพันธ์ของคนในบ้านก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะมีแม่ที่เข้มงวดเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิง มันทำให้เอ็ดมีภาพเรื่องเพศ หรือความสัมพันธ์แบบบิดเบี้ยว และยึดติดกับแม่อย่างรุนแรง จนพอแม่ของเขาได้เสียชีวิต เขาก็ได้อยู่คนเดียวที่ฟาร์มเพลนฟิลด์ซึ่งในช่วงนี้ที่สภาพจิตใจของเขาค่อยๆ พัง และเริ่มหมกมุ่นกับร่างของคนตาย และพิธีกรรมแปลกๆครับ และเขาก็ได้เริ่มทำการขุดร่างของคนขึ้นมาจากสุสาน และทำการขโมยกลับบ้าน แต่ยังมีการฆาตกรรมคนเสียชีวิตไป2รายด้วยกัน ในตอนที่จับกุมได้ เขาถูกจัดอยู่ในกลุ่มฆาตกรที่วิปริตทางจิตมากกว่าฆาตกรต่อเนื่องครับ แต่เขาก็ได้กลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวละครสยองขวัญหลายตัว ทั้ง Norman Bates Leatherface และ Buffalo Bill นั่นเองครับ ส่วนในเกมนี้มันก็จะให้เราเอาชีวิตรอดจาก Leatherface ที่คอยไล่ล่าเรา ซึ่งเราก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะว่าเราทำได้แค่เอาชีวิตรอดให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ และนี่คือทั้งหมดของฆาตกรต่อเนื่อง ที่ถูกเอามาใส่ไว้ในเกม Roblox ครับ เท่าที่ผมหามาได้จะมีอยู่ 3 เกมเท่านั้น ซึ่งก็เรียกได้ว่าหาได้ค่อนข้างยากมากจริงๆครับ เพราะตอนที่ผมหาข้อมูล มันก็ได้มีบางเกมที่ถูกลบออกไปแล้ว บางเกมก็ถูกแบนออกไป อย่างที่เรารู้กันฮะว่า เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับฆาตกรต่อเนื่อง มันจะเต็มไปด้วยความรุนแรงเกินกว่าที่เราจะรับไหว แถมในเรื่องพวกนี้นั้น มันก็ได้มีเหยื่ออยู่จริงๆ ซึ่งถ้าถูกแบนออกไปก็เรียกได้ว่าไม่แปลกใจเลยฮะ ในตอนที่ผมหาข้อมูลของฆาตกรแต่ละคน มันก็ชวนให้ผมรู้สึกเวียนหัวมากๆเลยครับ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ